เนาะ ก็ขออภัยทุกท่านเนาะช้าบ้างเร็วบ้างก็ขออภัยด้วยความรักและเคารพเนาะ พนมมือขึ้นนะว่าผมบอกว่าพระพร้อมกันกับพระพร้อมกันสมาทานศีลพร้อมกันเนาะ อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเทมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเทมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเทมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ รัตนาศีลของพระเจ้าค่ะ ยังพันเต วิสุงวิสุงรัปนทายะ อิสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา ทุติยัมปิ
มะยังพัน
ยังพันเต วิสุง
วิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห จะติระนิชาจา มะ ตาติยมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิชาจา มะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ ฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
เทียนไม่มี เทียนน้ำมนต์สองด้านสอง
มิ
ต
ด้าน
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
นี่คือพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ต
มิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมา ปทานา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุอาภันเต
สา ธุก็จะเดี๋ยว ตอนนี้เราก็มีการกล่าวคำถวายสังฆทานเนาะ ก็ทำบุญตามศรัทธาเนาะโยมก็เอาเงินใส่มือว่า20 บาทก็สาธุ50 บาทก็สาธุ100 บาทก็สาธุเป็นการถวายสังฆทานขมากรรมและอโหสิกรรมนะ ถ้าจะทำบุญก็เจอไม่ทำไม่ว่ากันเนาะถ้าทำก็เอาเงินใส่มือไว้ไม่ทำก็ไม่ว่าเนาะ เดี๋ยววันคุณ200 200ตอนนี้20เป็น50คุณจะกลับบ้านทำน้ำมันก็ไม่มี เอาคนไหนได้ทำมันสบายครับ20 บาทก็สาธุ50 บาทก็สาธุ100 บาทก็สาธุเนาะนะด้วยความรักเคารพทุกท่านนะครับเราจะได้กล่าวคำถวายสังฆทานขมากรรมและอโหสิกรรมและก็เข้าพิธีสวดปัญญาสืบต่อไปเนาะเอาแต่ตามใส่มือตามศรัทธาครับ ไม่ทำก็ไม่ว่ากันนะครับ20 บาทก็สาธุ50 บาทก็สาธุ100 บาทก็สาธุจ้า รวยไม่รวย รวยไม่ร รวย รวยไม่รวย ว่าผมตั้งนะโมเรา เนาะว่าผมมาตั้งนะโมสามจบพอนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาว่าตามคำบอกนะอิมานิ มยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทิยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร พระไตรปิฎก ดอกไม้ธูปเทียน ปัจจัยสี่ เครื่องถวายสังฆทาน เครื่องอุปโภค เครื่องบริโภค พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อแผ่เมตตา ถวายแด่ เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ เทพเทวา บิดามารดา ครูบาอาจารย์ อุทิศให้ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง ศัตรูผู้ร้าย สามีภรรยา บุตรบริวาร พระชัยยะมงคล เจ้ากรุงธานี เจ้าของที่ เจ้าของทาง เจ้าของทุ่ง เจ้าของท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ผีเย้าผีเรือน แม่ยานาง นายทวารบางประตู เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพพะวิญญาณทั้งหลาย ที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในชีวิตของข้าพเจ้า ในอดี ชาติ ปัจจุบันชาติ อนาคตชาติ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญ ในวันนี้ แม้มีสิ่งหนึ่งประการใด หากตกบกพร่อง ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมาอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาท พลาดพลั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยกาย วาจา ใจ ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรมเจ้า ต่อพระสงฆ์เจ้า ต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพพะวิญญาณทั้งหลาย จงมาอโหสิกรรม ให้กันและกัน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป เมื่อวิญญาณของท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ เมื่อวิญญาณของท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะโม ตัสสะ ตัดทุกข์ ตัดโศกตัดโรคตัดภัย ตัดพระเคราะห์ตัวนอก ตัดพระเคราะห์ตัวใดๆ เพราะวัน เพราะเดือนเพราะปีเพราะหลายๆออกไปหายไป เพราะหลายๆออกไปหายไป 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 คงไว้ แต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล มหามงคลแก่ตัวข้าพเจ้า นะโม ตัสสะ ผลบุญและอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำจงนำมาส่งเสริม ให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรบริวารของข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความเจริญ ด้วยอายุวันนะ สุขะพละ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดพระเสนียดจังไร ทุกทิวาราตรี กาลนานเธอ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ว่าพร้อมๆกันตามๆกัน สาธุ อิทังโน ยาตินังโหตุสุกิตา โหตุ ยาตโย สาธุพระพุทธเจ้าแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ อโหสิกรรม ให้กันและกัน สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน ปลดหนี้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 รวยไม่รวย รวยไม่รวย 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 วันที่ ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี อ่ะตั้งใจกรวดน้ำเนาะน้ำใจ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังยิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิวันทนาสิริสานิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สา โยมพนมมือเนาะเดี๋ยวนิมนต์อาจารย์แก้ จุดเทียนพระพุทธคุณนะครับจุดเทียนไทยเพื่อเป็นสิริมงคลเอาเทียนมาลูก โยมที่ เอาตะตังใส่มือไว้นะ เดี๋ยวเราก็ ทางนี้จะถวายสังฆทานก็ถ้ามา ถ้าลุกไม่ไหวก็ส่งฝากกันมาได้เนาะมาคนแล้วอ้อมมาทางนี้แล้วไปรับสังฆทานแล้วถวายก็จะแก้ทางนู้นก็เข้าทางนู้นนะครับทางนู้นมาทางนู้นแล้วก็กล้องไทยก็ออกเลย กล้องตรงนั้นครับออกเลยครับเดี๋ยวมันจะไปรับสังฆทานเอาตังค์ใส่ในบาตรครับเอาที่20 บาท50 บาทเดินนะครับ เอาเลยเอาลุกมาเลยแล้วก็บาตรใส่ตังค์ใส่บาตรแล้วก็มาถวายตรงนี้ ถวายอาจารย์แก้ วันนี้ถวายสังฆทานอาจารย์แก้ สุดยอดครับเอาสาธุทำผ้ามันไม่ออกนี่ออกไป ฝากมาก็ได้เนาะรวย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  อาจารย์เองจะพูดอะไรไหม วันนี้ถวายสังฆทานกับอาจารย์แก้พระเกจิดัง ดังที่สุด ผมต้องกอดอาจารย์แก้ กอดอาจารย์เนร เราแก่แล้ว
วันนี้
เราแก่
ถือว่าได้ ถวาย มหาสังฆทานกับอาจารย์แก้ววัดน้องประชาสรรค์ตอนนี้ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในเมืองไทย นะหลวงพ่อแป๊ะจะสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้บอกกันก่อนนะ อาจารย์แจ้งดังมากนะแล้วก็ ผมนี่รับประกันเลยว่าเป็นพระที่ดีจริงๆนะเพราะว่าผมรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนบวชนะ
ดีดีจริงๆอะไรอะบอกว่าหน้าพระนิมนต์มาจะไม่มาแล้ว
อ้าว อะไร ผมยังคิดอยู่ว่าถ้านิมนต์ไปส่งก็จะแก้จะไปก็คิดอยู่นะ คือจริงๆแล้วต้องบอกกันเลยว่า นะเป็นพระที่ค่อนข้างจะเขาเรียกเป็นพระนักพัฒนาด้วยนะและท่านก็เป็นอาจารย์มาตั้งแต่ก่อนบวชแล้วนะ พอมีโอกาสได้บวชก็ถือว่าพัฒนาแล้วก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปในตัวนะบางครั้งหลวงพ่อแป๊ะ บางครั้งมันเป็นอย่างนี้
ใส่รองเท้าเดินเลยครับใส่รองเท้าเดินครับใส่รองเท้าเดินเลยครับ
มันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อ
ครับ
บางครั้งคารวะ ไม่รู้ปัญหาของพระ ใช่ไหม บางครั้งเราก็คิดว่าพระนี่หาเงินอย่างเดียวใช่ไหมแต่เรามานั่งคิดดูดิว่าค่าน้ำค่าไฟโอ้โหทุกอย่างมีหมดเลย และ
ใส่รองเท้าเดินครับใส่รองเท้าเดินครับอนุโลมอโหสิ
ดังนั้นเราก็ทำบุญกันระวังโดนเทียนนะโยมนะ ระวังโดนเทียนมีปัจจัยก็นำใส่มือถวายใส่บาตรนะนำใส่มือ และถวายใส่บาตรนะ กำใส่มือถวายใส่บาตรไป นะลูกขอให้รวยขอให้รวยนะ ลดวิบากกรรมนะ อโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนะลูก นี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะแต่ว่าถึงแม้จะเป็นวันที่ดาวมฤตยูย้ายแต่ก็เป็นมงคล เป็นมงคลเพราะท่านได้มาทำความเป็นมงคล
ในรอบ 3 ปีวัดนี้วัดนี้วัดแตก
ในวันนี้
อาจารย์แก้มาอาจารย์ฤาษีเกณฑ์พระพุทธคุณมาปู่เทียมมา
นี่ไง
อาจารย์กิตนะมาปู่เทมาและอุปชาของหลวงพ่อแก้ก็มาแต่แก้
ครับ
วัดโพก็มาด้วย รักเคารพกันสูงสุดเลย
สาธุ
อาจารย์หมูก็มาอาจารย์ฤาษีก็มาใครอะ
ครับ แล้วเมื่อไหร่จะไปมาแล้วเมื่อไหร่จะไป
นายก็ไม่ตามสแกนก่อนก็
ครับ โอ้โหฟังคุณลง
ต่อจากแก้หาเงินซื้อที่เหมือนกันผม20 ไร่ 30 ล้าน เกี่ยวกับเรื่องซื้อที่ส่งที่ ประมาณ50-60 ล้าน
ก็ วันนี้ นะก็ถือว่าได้รับบารมีจากพ่อเทียมนะครับซึ่งเป็นเกจิคฤหัสถ์ชาวขมังเวทนะถือว่าเป็นปรมาจารย์นะวันนี้ได้เมตตา มาวัดสว่างอารมณ์นะก็นะถือว่าเป็นความเมตตาอย่างสูงนะครับและก็ทุกท่านถือว่ามีโอกาสอย่างสูงมากนะวันนี้พระเกจิอาจารย์นะมารวมตัวกันนะณวัดสว่างอารมณ์นะญาติโยมก็มากันเยอะแยะมากมายนะลูก
จะรวมตัวรวมหัวกันดี
รวมตัวดีกว่ารวมหัวก็จะดูไม่ค่อยดีนะเอาไปรวมตัว จะดูดีกว่านะสาธุ นะก็ขอให้ลูกหลานที่มาในวันนี้นะหมดเคราะห์หมดโศกนะวันนี้ยังได้รับบารมีจาก
อ๋อหลวงพ่อปู่ วัดโพบอกหลวงพ่อปู่เข้ามา
ขอมาด้วย
หลวงพ่อสะกิดเอาข้างหลัง
ขอ อยู่ข้างพ่อโพ
วัดโพ
ครับแล้วก็ได้รับบารมีจากท่านอาจารย์ตุ้มนามวัดใหม่กระทุ่มร้องนี่ก็ถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์แห่งยุคนะผู้ที่มีกิตติยาคมความเมตตาศีลาจาวัดที่งดงามนะและก็ท่านอาจารย์กฤษณะนี่ก็ถือว่าเป็นพระที่น่าเคารพกราบไหว้และก็มีศีลาจาวัดงดงามมีพุทธคมสูงนะโยมนะดังนั้นวันนี้ถือว่าเราได้มาพบปะเจอสิ่งที่ดีนะลูกอาจารย์หมูมาจาก สุโขทัย นะที่นี่เกจิสายเมตตาโชคลาภนะท่าน อาจารย์ดุสิตนะวัดไผ่แขกอย่างนี้ท่านอาจารย์เต่าวัดใหม่สุปดิษฐารามพระเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดพุทธาคมหลวงพ่อแป๊ะนะอาจารย์หมูผู้สืบทอดพุทธาคมหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะก็วันนี้มีท่านอาจารย์สักยันมากันเยอะแยะมากมายนะก็ถือว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะที่เดินทางมาวันนี้ไม่ขาดทุน นะไม่ขาดทุนโยมมีแต่กำไร ไม่ขาดทุนนะผมก็ทำพิธีให้โยมไปยกกันแล้วตั้งกันแล้วนี่เงินในเต็มขันเลยเดี๋ยวจะไปถวายพ่อแม่เดี๋ยวให้โยมถวายสังฆทานกันเรียบร้อยก่อนนะ สาธุ นะรวยรวย นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีลาภแล้วก็ร่ำรวยกิจการงานการค้ารุ่งเรือง นะนี่วันนี้ นะ อาจารย์แจ้ วัดน้องประชาสรรค์มาวัดสว่างอารมณ์
รู้จักเลย
นะ
รู้จักเลย
โอ้ไม่รู้ต้องถามอาจารย์แจ้ครับ
รู้จักเลย
ไม่รู้
จริงว่า เจริยา เจริยา
เด็กวิทยาด้วยกัน แค่บ้านเดียวกันครับ
นครปฐมก็จะแหลมไปด้วย
แค่นั้น
ก็บอกว่าแก
ก็ จริงๆแล้วนะครับก็ถือว่า อาจารย์แก้เป็นศิษย์พุทธาคมนะ ต้องเรียกว่าสายหลวงพ่อกวยนะนี่ฟังให้ดีคำว่าสายเนี่ยเพราะอาจารย์แก้เขารู้สึกปู่ทรงรอบเล็ก
อย่างผมเนี่ย
นะ ทำไม
สายหลวงพ่อบุญ
ใช่
ต้องถามเกิดทันเลย เออผมเกิดไม่ทันหรอกแต่ผมทันก็หลวงพ่อเจือหลวงพ่อเพิ่ม
นะ นะครับ
หลวงพ่อบุญ
ใช่ ก็เหมือนผมอะสายส่งรถแต่ไม่ทันหลวงพ่อเอี่ยมใช่ไหมแต่ผมอะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อตี
รถผมที่ยังอยู่ข้างๆจากเทียมรถมา
อันนี้เอี่ยมวัดหนัง อันนี้ อาจารย์เทียมเองเขาแดงดี พ่อเที่ยงโน่นวานา โอ้โหบ้านดีๆไงใช่ไหมพ่อเที่ยงเขาศิษย์พ่อเที่ยงนะ อาจารย์แก้เนี่ยเขาศิษย์สายหลวงพ่อกวย นี่มันเป็นอย่างนั้นโยมนะ ไอ้โซเชียลมันก็ไปตีกระแสก็ผิดแปลกไป นะสาธุ นะก็ยังไงก็แล้วแต่น้องก็ ที่เขาเรียกว่าทำความเข้าใจพระบ้าง โยมให้โยมทำความเข้าใจพระบ้างนะอย่าเข้าใจในรูปแบบของโยมนะ สาธุ อ้าวสาธุ เอาขอให้รวยขอให้รวยนะอย่าลืมกับปัจจัย100 200 50 10 บาท 20 บาทใส่ไปลดวิบากกรรม